สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เบสจะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่ที่เบสเพิ่งทำกับ YouTube ขึ้นมานะคะนั่นก็คือการทำ Membership เพื่อนๆสามารถกดปุ่มจอยที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยและหากเพื่อนๆคนไหนสนใจจะเป็น member กับเบสก็จ่ายเงินเพียงแค่เดือนละ 35 บาท แล้วเพื่อนๆก็จะได้แบชที่อยู่หลังชื่อ ได้สติกเกอร์ที่สามารถไว้คอมเมนต์แล้วก็จะได้เข้าถึงการไลฟ์สดของเบสแต่ละเดือน การไลฟ์ของเบสก็จะมีหลาย ๆ แบบเนาะอาจจะมีการแบบตั้งกล้องไว้ตอนเมาท์มอยกับเพื่อนสาว หรือว่าทำกิจกรรมนั่นนู่นนี่ หรือว่ามีการแบบพูดคุยกับแฟนๆผ่านการไลฟ์อะไรอย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็กดปุ่มจอยด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะแล้วอยู่ดีก็นิมิตขึ้นมา อีแนนกูว่าแม่งไม่ใช่แหละ
กูว่าใช่แล้ว
ไปทุกวันตั้งแต่5โมงเย็นอยู่ยัน9โมงเช้า แล้วเขามากับใครอ่ะ ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะพี่จมูกโด่งๆเหมือนทำจมูกมากูว่าเอาแล้วไอ้สัส
แล้วกูนั่งงี้เลยเด้งรถ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับรายการ Betty's Story นะจ๊ะ EP นี้คือ EP ที่ 7 เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนั่นก็คือน้องแน
สวัสดีค่ะแนนค่ะ
น แนนก็จะมาอยู่กับเราเป็น 2 EP เลยนะจ๊ะ เป็น EP ที่ 7 และ EP ที่ 7 Extra เพราะว่าเรื่องของนางมันมีให้เราเยอะเกินไป
ใช่ค่ะ
อาจจะมี EP ที่ 8 9 10 ตามมา ขุด ขุด EP แรก EP นี้ก็จะขอมาเล่าเรื่องเซนส์ชะนีนั้นมีอยู่จริง ขอย้อนกลับไป 10 ปีได้ไหม
ไม่ถึง8มั้งอะ8-9 ปีประมาณเนี้ย
ตอนนี้ยังเป็นทอมอยู่นี่
ยังเป็นทอมอยู่
<laughs> เป็นทอม
ผมสั้น
เป็นทอมอ้วน
อ้วนด้วย
ด้วยใช่ใช่ตอนนั้นนะไปกับแนนก็จะมีกิจกรรมยามว่างก็คือ ไม่ใช่ยามว่างหรอกก็คือกิจกรรมที่ทำกันทุกวันนั่นก็คือการไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งมันเป็นคล้ายๆร้านเหล้าร้านอาหารนี่แหละชื่อว่าไซวอล์กปิดไปแล้วเนาะเขาจะเปิด 24 ชั่วโมง อยู่ตรงแถวๆสตรีวิทย์เลย ไปทุกวันตั้งแต่5โมงเย็นอยู่ยัน9โมงเช้าไปตีพูแรกทีหลายๆร้อยนั่นนู่นนี่ก็เป็นอย่างนี้กิจกรรมของเราเป็นอย่างนี้ทุกวันด้วยนะทุกวันไหม
ทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวันแต่บางทียกเว้นเสาร์อาทิตย์
เพราะว่าพักล่างเหรอ
ใช่เสาร์อาทิตย์ไม่รู้ดิ
อาจจะไปที่อื่น เสร็จปุ๊บมีอยู่วันหนึ่งเฮ้ยแต่วันนั้นมันเป็นวันศุกร์กูจำได้ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยวันศุกร์เมื่อก่อนเบสอะไปอยู่คอนโดข้างนอกใช่ไหมที่เคยบอกไปแล้วใน
จำแม่นนะ
EP เนี่ยก็ไม่รู้ไปอยู่คอนโดข้างนอกกับแฟนแล้วทุกวันศุกร์จะต้องกลับบ้านเพื่อไปอยู่กับพ่อแม่ศุกร์เสาร์แล้วอาทิตย์ก็จะกลับคอนโด เสร็จแล้ววันนั้นเนี่ยอีแฟนเก่าไม่บอกแล้วว่าเป็นใครเบื่อแล้วขี้เกียจพูดถึงมันอะก็บอกว่าเอ้ยวันนี้มันก็ไปกินข้าวกับพ่อมันเหมือนกัน
แม่
พ่อ
พ่อเออ
ไปกินข้าวกับพ่อ ก็โอเคไม่ได้อะไร เบสก็ไปอยู่กับแนน ตีพูอยู่ ระหว่างนั้นประมาณ5 ทุ่มได้ไหมจำไม่ได้แล้ว ประมาณใน5 ทุ่มเที่ยงคืน นางก็โทรมาบอกว่าเออเนี่ยกินข้าวเสร็จแล้วนะก็จะกลับก็ข่าวอ๋อแล้วไปกินที่ไหนนางก็พูดชื่อร้านอะไรไม่รู้มาแถวพระราม5แล้วก็แบบอ๋อก็ไม่ได้อะไรก็วางไปเสร็จปุ๊บจำได้นั่งแล้วกินเหล้าแล้วอยู่ดีก็นิมิตขึ้นมาอีแนนกูว่าแม่งไม่ใช่แหละ
กูว่าใช่แล้ว
กูว่าแม่งมีอะไรแปลกๆมันมีเงื่อนงำมึงกินให้หมดเลยเหล้าเนี่ย
กลมนึง
กูก็ไม่เข้าใจ
แล้วตอนแรกเหลือแบบเหลือครึ่งนึงอ่ะ10 นาทีมั้งหมดกลม
แล้วทำไมไม่ฝากวะ
มันต้องกินทุกที่ต้องไปแล้วแดกมันให้หมด
ทำไม อ่ะอีอ่ะไปมึงกินให้หมดอ่ะก็กินป๊า
เอออ่ะ รีบ
ขับรถตอนนั้นจะมีร้านหนึ่งที่จะเป็นร้านที่ไปประจำจากคอนโดอ่ะจะไปร้านเนี้ย
แต่มึงเปิดไฟล์ไมโฟนไม่ใช่หรอ
ไม่ได้เปิด
อ่ะมึงมี
ตอนนั้นไม่ได้เปิดตอนนั้นขับไปที่ร้านไง
อ๋อเหรอ อ๋อ
ขับไปที่ร้านเสร็จร้านนี้จะเป็นร้านประจำเสร็จก็ขับไปปึ๊บจากราชดำเนินไปพระราม 9ใช้เวลาประมาณ
10
10 นาทีเลยเหรอ
แล้วกูนั่งงี้เลยเด้งรถ
รถเมื่อก่อนเป็นรถโหลดรถแต่งแบบวัยรุ่นไม่มีโช้ครถเหมือนกล่องกระดาษอะนั่งก็ตะกตะกตะกตะอย่างเงี้ยเลย
ไม่มีโช้คอ่ะ เออ อยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบเล่าไปกลมหนึ่งนะเพิ่งตึงๆเลย
อ่ะไปถึงร้านปุ๊บก็นั่งทำเนียนสั่งมาอีกแบนหนึ่งปุ๊บนั่ง
มึงไม่ใช่กลมหนึ่งหรอ
กลมนึงเลยเหรอวะ
กลม
อีกกลมนึงเหรอ
กลมด้วยความที่แบบเพื่อนกำลังแบบโกรธอยู่แล้วโกรธต่าง
รอจำไม่ได้อะสั่งมาอีกกลมหนึ่งนั่งปุ๊บเด็กเสิร์ฟก็มาเสิร์ฟพอดีพอดีเลยเด็กเสิร์ฟก็พูดว่าอ้าวพี่เขาเพิ่งกลับไปเองอ๋อเหรอแล้วเขามากับใครอะผู้ชายคนหนึ่งอะพี่จมูกโด่งๆเหมือนทำจมูกมากูว่าเอาแล้วไอ้สัตว์
กลม <laughs>
เขาบอกว่าอ่ะเป็นผู้ชายคนนึงจมูกโด่งๆเหมือนทำจมูกมากูก็เอาแล้วขับรถกลับแต่ตอนนั้นยังไม่ได้พูดนะยังไม่ได้บอกมันใช่ป่ะว่าเรารู้แล้ว
ใช่ใช่
ขับรถกลับเลยปุ๊บอีแนววันนี้มึงไปนอนกับกู
ไม่แต่ว่าก่อนขับรถกลับอะแดกหมดแล้วนะกลมนั้นอะแดกแป๊บเดียวงงมาก
แดกไม่หมด
เออแดกให้หมดอีกแล้วเออ
เยี่ยก็ว่านอนสอนใจพูดให้ทำอะไรไม่ก็ทำเสร็จปุ๊บขับรถกลับขับกลับแถวบ้านบ้านมันอยู่พุทธมณฑลสาย 2บ้านแนนเขาอยู่แถวข้าวสารอีแนนวันนี้มึงไปนอนกับกูเนี่ยก็ได้แต่ขอกลับไปเอาของก่อนเสร็จปุ๊บขับรถป๊าดเลยด้วยความแรงสูงความแรงสูงปุ๊บระหว่างนั้นอีแนนส่งมือถือให้มึงบล็อกเบอร์มันมึงบล็อกเบอร์มันย้ายมันโทรหากูได้อีแนนก็แบบมันทำยังไงวะมึงไม่รู้มึงหาทางมึงหาทางมึงบล็อกเบอร์มันเลยอีแนนเขาก็ search ดู
ได้ ไปเหมือนเดิม ไม่คือสมัยก่อนแม่งต้องแบบ search เว้ยแล้วก็หาดูแต่ว่ามันไม่ได้บล็อกแบบง่ายๆแล้วอ่ะ
ไอ้ บีบีป่ะ
มันต้องโทรไปหา call center ว่าแบบบล็อกเบอร์08ตึ๊ดๆอะไรเบอร์นี้นะคะอย่างเงี้ยอ่ะก็โทรเสร็จปุ๊บอ่ะมึงกูบล็อกให้มึงแล้ว
วันก็พูดว่ามึงกูบอกให้มึงแล้วแต่เขาบอกว่าเวลาที่เบอร์นั้นโทรมามันจะส่ง message มาบอกมึงนะไม่เอาไม่เอาไม่เอากูไม่ต้องการ message กูไม่ต้องการอะไรเลยเอาแบบไม่ต้องเห็นอะไรเลยไม่ได้หรือไงไม่ได้มึงแล้วมึง unblock แล้วมึง unblock ก็เอาใหม่ ระหว่างที่ unblock อะจังหวะนั้นอะเราอะก็วิ่งลงเพชรบุรีเนาะแล้วก็จะมาทางลาดวิถีป่ะเขาเรียกว่าลาดวิถีป่ะไม่รู้แล้วมันก็จะเป็นทางรถไฟก่อนที่จะข้ามทางรถไฟมาก็จะกลายเป็นวังจิตรลดาเพื่อที่จะตรงไปเป็นเขาดินเขามาด้วยความแรงสูงมึง
เออ
unblock เลยมึง unblock เลยอีนางก็ดูกำลังดูมือถืออยู่ขึ้นทางรถไฟแล้วไอ้ก็เป็นแบบ
ไม่คือตอนนั้นมันมาถึงแบบตรงนี้แล้วเว้ยกูไม่ไหวแล้วก็เลยหันไปแบบกูจะอ้วกอ่ะจะอ้วกแล้วอ่ะเพื่อนก็แบบตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอนี่ก็หันไปแบบกูก็คือแบบข้างวังเว้ยนี่ก็แบบเปิดกระจกเหอะไม่ไหวจะอ้วกแล้วก็หยิบควานหายาดมเว้ยเปิดดมนะคือแม่งจะไม่ไหวแล้วอ่ะแม่งแบบอีกนิดนึงคือกูก็พูดไม่ได้แล้วอ่ะ
กูบอกว่า แกมึงอย่าพึ่งมึงอย่าพึ่งมึงอดทนไว้ก่อนอีก 10 วิเองมึง10วิมึงอย่าอ้วกหน้าวังมึงอย่าอ้วกหน้าวังรักในหลวงอีดอกเป็นไงล่ะ
10 วิเองเนี่ย 10วิ เท่านั้นแหละ แผล
อีมีแซ่อ้วกใส่มือตัวเองกูก็กดกระจกอีแดงก็โยน
โยนอ้วกออกไปข้างวังเนี่ย
อีเหี้ยสรุปไม่ผ่านตรงมุมนั้นเลยอีเหี้ยสี่แยกอ้วกข้างวังรถก็เหม็นแบบข้างในมันเป็นแบบมันบุด้วยผ้านะ
อย่างที่ เป็นผ้าไงตรงในระหว่างทางที่เราแบบแถะออกไปใช่ป่ะมีบางอย่างที่ยังสเปซออกไปข้างนอกอยู่ <laughs> มันเยอะมากจนแบบว่า
มือรับไม่ไหว
เข้าเท่านี้ แม่งไม่ไหว
เหี้ยมากแล้วสรุปก็จับได้จริง
จับได้
จับได้จริงรู้เลยว่าแบบไปได้กับใครมา
เป็นแรงนี่ไม่รู้เรื่องหลังจากนั้นแล้วภาพตัดไปตั้งนาน
เรื่องนี้ เออ
<laughs> บล็อกเบิกอะไรนี่ก็เป็นจำได้ลางๆแหละว่าต้องทำยังไงบ้าง
เออเรื่องเซนส์นีแรงนะเธอเล่าเรื่องเธอซิเซนเธอ
ฉันไหนอะ
เออเธอมีหลายเซนเหรอ
โอ๊ยฉันมีเยอะ
เธอลองเล่า
จำอะไรไม่ได้เลยอะ
ยกมาสักเรื่องหนึ่งสิ
จำไม่ได้มา
ที่เธอแบบว่าเอ๊ะมีเซนส์ว่าจะต้องแบบมีอะไรแน่นอนเลยแล้วเธอก็กลับไปเธอคนถังขยะเจออะไรอะ
อุ้ยเรื่องนี้ยังเล่าไม่ได้
ยังเล่าไม่ได้
อันนี้เอาออก
เอาเรื่องผู้ชายคนนั้น
ผู้ชายคนนั้น
ที่ตัวเตี้ยๆที่มึงอยากให้เอาอเมริกาโน่ร้อนสาดเขาอะเล่าไป
ใครวะ โอ้โหอันนั้นนานมาก กูจำอะไรไม่ได้แล้วแต่คือคบกับผู้ชายคนหนึ่งใช่ปะเสร็จแล้ว
อ่ะแล้วอยู่ดีเป็นทองเลยของผู้ชายได้ไง
ก็เลิกเป็นทอมไงแล้วก็มาคบผู้ชายไงเป็นเรื่องปกติมึง
เออแล้วตอนนี้เป็นอะไร
ตอนนี้เป็นอุ้ย
เป็นหวัด
ตอนนี้ไม่สบาย
ยังไม่รู้หาทางออกไม่ได้เหรออ่ะแล้วไงต่อเล่า
ยังหาทางออกไม่ได้แล้วตอนนั้นมันยังไงวะคือคบกันมาดีๆเลยนะดีๆดีๆเลยอะ
เดือนเดียวเองนะ
แล้วอยู่ดีๆหายไปเลย
ผู้ชายหาย
หายไปรู้จักแม่รู้จักอะไรอย่างงี้หมดเลยนะ
โทรติดต่อไม่ได้ โทรไปก็ไม่รับบอกงานยุ่ง
แล้วเพื่อนไม่อยู่เพื่อนไปอังกฤษใช่ป่ะก็แบบเดียวดายแบบงงมากว่าทำไมผู้ชายเปลี่ยนไปสุดท้ายก็เหมือนแบบปะติดปะต่อเรื่องราวได้แบบด้วยความแบบมีเซนส์ว่าแบบมันน่าจะเป็นอีชะนีคนนี้แล้วก็ไปสืบมาสุดท้ายมันก็เป็นคนที่เราสืบจริงๆแล้วสุดท้ายก็คือยอมรับปะวะไม่ยอมไม่ยอม
นี่มึงเล่าถึงคนไหนกันแน่เนี่ย
ไม่ยอม ไอ้มึงหมายถึงอีอ้นไม่ใช่เหรอ
เออใช่ เอาพูดชื่อเลยเหรอ
อ้าวเหรอเอาออกด้วยนะ
เออ ไม่มีใครรู้หรอกอ้นมันมีตั้งหลายอ้น
อ้นไหนเหี้ยมาก
เฮ้ยแต่ว่าอีกคนนึงก็เฮี้ยเหมือนกันนะที่เป็นเครื่องดนตรีอ่ะ
ฮะ ใคร ที่เป็นเครื่องดนตรีตอนนี้เขาเป็นคนผัดข้าวแล้ว
เราเลือกคน เฮี้ยจริงๆ
คนนั้นนะคนนั้นก็ไม่รู้เขาจะดูไหมคนนั้นน่ะ
เซนแรงเหมือนกันนะ เอาไม่ดูหรอกไม่ดูหรอกเออเล่า
ไม่ดูแล้วแหละเนอะ ก็คือคบกันมาปกติเลยนะ
หลายปี
คบกันปีหนึ่งผู้ชายคนนี้เขาก็แบบเล่นดนตรีมีความแบบหน้าตาดีนิดหน่อยเสร็จแล้วก็คือจับได้ว่ามีผู้หญิงอะหลายรอบสุดท้ายก็ยังไม่ได้เลิกกันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเสร็จแล้วไปเล่นละครเวทีแล้วนางก็ไปแบบ spark joy กับผู้หญิงคนนึงเราอะไปบ้านเขาบ่อยมันก็จะมีของของเราอยู่บ้านเขาอะไรเงี้ยคือแม่งแอบคุยกันเว้ยเราอะมารู้เพราะว่าอ่านแชทของเขาว่าคุยเรื่องอะไรกันบ้างก็คือไม่มีเรื่องดีเลย
มีเรื่องดีคืออะไร
คุยแต่เรื่องแบบ
ต่ำกว่าสะดืออย่างเงี้ยเหรอ
เรื่องแบบอยากให้เธอมาตื้อฉันหน่อยนะเอ้ย
ให้เธอมาตืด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 อย่างเงี้ยเหรอ
เก่งเลยเป็นเรื่องอย่างนั้นหมดเลย
อ๋อแต่ว่ามึงมีการเช็คแอปนี่อันนั้นน่ะมึงมีการเช็คแอปมึงเป็นคนเช็คแอปไม่ใช่กู
สุดท้ายอ่ะ กูเองใช่ไหม กู ใช่กูเก่งมากทำยังไงก็ไม่รู้นะเว้ย
เก่งมากนะ
แต่กูสามารถมีไฟล์ My iPhone ของผู้ชายคนนั้นได้กูรู้หมดเลยว่ามันอยู่ไหนบ้าง
มึงแฮกมันไม่ใช่ปะมึงแบบเหมือนไปเอา
ไม่กูใช้ความจำกูชอบเหลือบตาดูมือถือมัน
อ๋อเหรอเหรอ
ว่าเฮ้ย password Apple ID มันอะไรวะเสร็จปุ๊บแล้วกูเอามาใส่ในเครื่องตัวเองแล้วกูก็มีไฟล์ My iPhone
เออ จำไว้อ๋อ
จำไว้นะจ๊ะ
จำไว้นะจ๊ะเทคนิคนี้
จำ password ให้ดีตอนเดี๋ยวนี้มันเป็นตัวเลขใช่ป่ะถ้ากดตัวเลขได้เออลองมือถือไงปกติคนเขาจะมีแบบ
เออเหรอไม่รู้ เอาเหรอ
backup ที่มันเป็นตัวเลขอ่ะ อันนี้ลองเอาไปใช้ดู
ใช้ได้ โอเค EP นี้ก็เท่านี้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวจะมี EP ต่อเลย เดี๋ยวถ่ายต่อจากอันนี้แหละ ก็ติดตามกันด้วยเป็น EP 7 Extra เรื่องของน้องแนน
อีกแล้ว
อีกแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค จบหนึ่ง
จบหนึ่ง